สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกแปด นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนาให้สีทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ส่วนคอฮานอยลงให้แล้วครับเนาะช่วงเช้าใครเป็นคอฮานอย เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะถ้าใครยังไม่เห็นคลิปก็ กดตรงรูปคนนะครับรูปบ่าวสารคามครับเนาะซ้ายมือด้านล่างที่มองเห็นหัวกลมๆนะครับเนาะนั่นแหละ กดเข้าไป รับชมรับฟังได้นะครับเนาะสำหรับคอฮานอยนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นของ คอตำลาวนะครับเนาะลาวพัฒนา ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เป็นแนวทางเหมือนเดิมวันนี้วันศุกร์ครับเนาะ สายๆของวันศุกร์ แนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะวันศุกร์มีลาวพัฒนาด้วย ครับก็ลาวพัฒนาก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับเนาะชอบค่อยลงทุนนะครับไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม อย่ามาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ จะไม่เพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ฟาร์มจระเข้นะครับเนาะ ที่ฟาร์มจระเข้ดูเขาแสดงช้างแสดงจระเข้เสร็จ พาน้องนนท์นั่งรถไฟเสร็จก็ ก่อนกลับบ้านก็แวะแวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคย ปลาเป็นปลาสวายซะส่วนใหญ่ครับเนาะปลาสวายปลานิลครับเนาะเยอะ ตามธรรมเนียมครับเนาะไปที่ไหนก็มีแต่ปลาครับเนาะที่สวนสาธารณะส่วนใหญ่จะมีแต่ปลาครับเนาะ ไว้กินลูกน้ำนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเน้นที่แนวทางมันเช่นเคย จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะดูธรรมชาติ สวยๆคะเข้ากันไป เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อจะได้ไม่จำเจ นานๆค่อยมองหน้ากันนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ ก่อนอื่นก็ดูผลก่อนนะครับเนาะดูผลก่อน ผลของลาวพัฒนาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาเลขหกตัวครับเนาะ คือสามเจ็ด หกสอง สามสี่ สามเจ็ด หกสอง สามสี่นะครับ เรียงกันเลยครับเนาะสองตัวล่างก็หกสอง สามตัวบนก็สอง สาม สี่เรียงเลยนะครับเนาะเรียงเลย สองตัวบนก็สาม สี่นะครับ หกสองกับสอง สาม สี่ ก็สั่งให้แนวทางไป เด่นห้า รองสี่นะครับเนาะ เด่นห้ารองสี่ เสียดายครับเนาะ เด่นเด่นห้ารองสี่เข้าตัวรองครับเนาะเข้ารองเข้าตัวรอง สองตัวละสองตัวบนเขาออกสามสี่นะครับเนาะ หกสองสามสี่เข้าตัวรองสี่ แต่จับคู่ไม่เข้าครับเนาะไม่เข้าจะได้ อย่างที่บอกครับเนาะซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมีลุ้นแน่นอนครับเนาะ มีลุ้นแน่นอนบ่าวสามชอบย้ำในคลิปครับว่าถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ก็ หาตัวมาประกบได้เลยนะครับเนาะมีดีๆเด็ดๆมาจากไหนก็แล้วแต่มาประกบเลยสองตัวนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ ผิดน้อยเข้ามากกว่าหลุดแน่นอนสำหรับตัวเลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับเนาะถ้าบ่าวสามจับคู่ให้หกสี่หลักละสี่คู่นะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบบ่าวสามจับคู่ไม่แม่นก็อีกหกคู่ที่เหลือนะง่ายๆเลย ถ้าใครไม่มีเลขเด่นเลขอะไรมามาประกบนะครับเนาะ บ่าวสามจับคู่ให้สี่คู่อย่างงวดวันพุธที่แล้วจับคู่ให้หลักสี่ก็สี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกครับเนาะ ตัดทิ้งเลยครับเนาะสี่คู่นี้ก็เอาหกคู่ที่เหลือจัดไปเลย ก็แคบลงครับเนาะตัด ตัดสี่คู่นี้ทิ้ง ถ้าว่าบ่าวสามจับคู่ไม่แม่นครับเนาะก็ประมาณนี้ เสียดายครับเนาะเสียดายแทนเขาออกสามสี่สี่สามสองสามสี่ครับเนาะ แน่นอนมาก กินยากครับลาวพัฒนาช่วงนี้กินยากมาก วันนี้จะเป็นไงจะเอาอยู่ไหม ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ วันนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมครับเนาะถ้าไม่ผิดพลาดติดสองตัวนี้ไว้นะครับ ติดสองตัวนี้ไว้เลยถ้าไม่ผิดพลาดมีให้เห็นแน่นอนนะครับ วันนี้เด่นสามเด่นสองนะครับ เด่นสามเด่นสอง จับคู่ให้ก็สามเจ็ดสามหก สามห้าสามสอง สองเจ็ดสองหก สองห้า สองสี่นะครับทวนกันนะครับลาวพัฒนาวันนี้เด่นสามเด่นสองถ้าสามมานะครับเนาะก็สามเจ็ดสามหก สามห้าสามสอง ถ้าสองมาก็สองเจ็ดสองหก สองห้า สองสี่นะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่สามเจ็ดสามห้า แล้วก็สองเจ็ดนะครับ สามเจ็ด สามห้าแล้วก็สองเจ็ด สามคู่นี้นะครับเนาะชอบที่สุดในวันนี้ แล้วก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้มีหกสามเจ็ด หกสามห้า ห้าสองเจ็ด ห้าสองหกนะครับ สี่ชุดชุดสามตัวนะครับเนาะ สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่หกสามเจ็ดหกสามห้า หกสองเจ็ดนะครับเน้นให้สามชุด ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมกรกฎาคมปีหกแปดนะครับ วันศุกร์ครับเนาะวันนี้ศุกร์สดใสอากาศขมุกขมัวนะครับเนาะ ฝนจะตกแลไม่ตกแลเนาะบางพื้นที่อาจจะตกแล้วก็ได้ครับเนาะบ่าวสารคามอยู่สมุทรปราการยังไม่ตกครับเนาะยังไม่ตก แต่จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เนาะดูพยากรณ์วันนี้เขาบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพปริมณฑลครับเนาะจะรอดไหมลุ้นไปด้วยกันครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน ก็ส่วนใครหยุดพักผ่อนก็ไปเที่ยวไหนก็ขับรถขับเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนคนที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม บางคนก็หยุดยาวสี่วันก็ สบายพักผ่อนหย่อนใจไปนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อย อยากลุ้นกับเขากับงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อวันฟุกเข้านะครับเนาะ วันนี้มีสามเจ็ด สามห้า สองเจ็ดวันนี้มั่นใจเหมือนเดิมครับเนาะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็มั่นใจเหมือนเดิม ไม่น่ารอดครับเนาะไม่น่ารอด เฉียวไปเฉียวมาหลายรอบ วันนี้ขอให้เต็มๆสักทีนะครับเนาะสามเจ็ดนะครับแล้วก็สามห้า สองเจ็ดเป็นตัวเน้น ขอให้เต็มๆสักทีนะครับเนาะ ชุดสามตัวก็ชุดเดียวกันครับเนาะแค่หลักร้อยวางข้างหน้าหกสามเจ็ด หกสามห้า แล้วก็หกสองเจ็ด ไปห้าสองเจ็ดครับเนาะพูดผิด ก็ประมาณนี้เนาะจัดไปครับเนาะงบน้อยตัวนี้สามคู่นี้ครับเนาะแต่ถ้าไม่ชอบที่บ่าวซ้ำเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะบ่าวซ้ำเน้นไม่แม่นก็เลือกคู่อื่นเลย นอกจากสามห้า สามเจ็ด สองเจ็ดก็มี ตัวอื่นนะครับเนาะก็เลือกเอาเลยในบรรดาห้าคู่ที่เหลือนะครับเนาะ หรือถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะรอวันจันทร์หน้า รอวันจันทร์หน้าหรือไม่ก็อย่างที่บอกครับเนาะเอาเลขเด่นที่ผมให้ไปสามกับสอง ไปหาตัวประกบได้เลยครับเนาะหรือว่าหรือว่าแปดคู่นี้ทิ้งตัดทิ้งให้หมดเลย ก็หาตัวประกบใหม่นะครับเนาะ ง่ายๆคือหกคู่ที่เหลือนะครับเนาะหลักสามที่จับให้สี่คู่ก็ตัดทิ้งหมดเลยเอาหกคู่ที่เหลือมา แล้วก็หลักสองก็ตัดทิ้งให้หมดเลย ก็เอาหกคู่ที่เหลือมานะครับเนาะถ้าว่าบ่าวสามจับคู่ไม่แม่นนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบเคยลงทุนนะครับเนาะถ้าชอบเคยลงทุนไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิม อ่ะฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ